กัน จุดธูปเทียนแล้วก็ปักธูปเพื่อบูชานะครับ บวงสรวงว่าอย่างนั้นนะครับเครื่องสักการะที่หมู่เฮาชาวลาวเวียงนะครับพี่น้องครับนะเสร็จจากพิธีสงฆ์แล้วก็เชิญมารวมในกิจกรรม ประเพณีลาวเวียงของเฮานะครับนะ
เสร็จพิธีการจุดธูปบวงสรวงแล้วก็เชิญ ประธานในพิธีนะคะประธาน
ต่อจากนั้นนะครับเราก็จะให้ท่านพราหมณ์ได้อัญเชิญนะครับ เทวดาและกล่าว สารองค์การนะครับ เป็นลำดับต่อไปครับ